สวัสดีครับ ผมเฟรนนะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับนัดที่ สอง ระหว่างสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่านะครับเปิดวิลล่าพาร์ครับการมาเยือนของปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับโดยจะเตะกันในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม ห้าทุ่มครึ่งนะครับตามเวลาประเทศไทยสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ที่กระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับก่อนอื่นนะครับทางเพจไปดูบอลนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับแล้วก็ไปร่วมทริปร่วมทัวร์กับทางเพจไปดูบอลมานะครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลยูโรนะครับแมตช์แดงเดือดนะครับแล้วก็แมตช์สุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาลที่แล้วนะครับในช่วงกลางครึ่งปีแรกนะครับตอนนี้นะครับทางเพจไปดูบอลนะครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับทางเราเนี่ยมีการเตรียมทริปนะครับจัดกิจกรรมสำหรับการไปทัวร์ดูบอลนะครับฟุตบอลลีกต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นสเปนอังกฤษนะครับหรือว่าเป็นฟุตบอลนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเราก็มีจัดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจนะครับทริปแรกก็จะเป็นอาร์เซนอลพบกับลิเวอร์พูลนะครับในศึกบิ๊กแมตช์นะครับช่วงเดือนตุลาคมแล้วก็จะมีทริปสเปนด้วยนะครับสามารถติดตามและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่ ไลน์ at go to stadium ได้เลยนะครับ ไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านแอสตันวิลล่ากันก่อนก็แล้วกันนะครับสิงห์ผงาดเนี่ยเริ่มต้นพรีเมียร์ลีกได้สวยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยบุกไปชนะขุนค้อนเวสต์แฮมถึงในบ้านนะครับด้วยเริ่มต้นแค่สี่นาทีอามาดูโอนาน่านะครับกองกลางที่ซื้อมาใหม่จากเอฟเวอร์ตันนะครับด้วยราคาเนี่ยค่าตัว หกสิบ ล้านยูโรก็ประเดิมประตูแรกของตัวเองให้กับแอสตันวิลล่าได้อย่างรวดเร็วนะครับขึ้นนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากจังหวะเตะมุมนะครับแต่ว่าเจ้าบ้านเวสต์แฮมก็มาได้ลูกจุดโทษจังหวะที่แมตตี้แคชนะครับไปเกี่ยวโทมัสชูเซกล้มลงในกรอบเขตโทษนะครับเป็นลูคัสปาเกต้า รุกขึ้นมาสังหารนะครับเข้าไปนะครับให้เจ้าบ้านตีเสมอนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังวิลล่าก็เปลี่ยนเอายอนดูรานลงมานะครับซึ่งเวสต์แฮมจะยื่นซื้อของดูรานอยู่แล้วเมื่อเดือนที่แล้วสามสิบล้านปอนด์บวกกับนักเตะดาวรุ่งให้ด้วยหนึ่งคนแต่แอสตันวิลล่าก็ปฏิเสธไปนะครับและในนาทีที่เจ็ดสิบเก้านี่เองนะครับยอนดูรานคนนี้เลยเนี่ยแหละครับยิงประตูให้แอสตันวิลล่ากลับมานำ สองหนึ่ง นะครับทันทีที่เขายิงประตูได้ก็ทำท่าเฉลิมฉลองนะครับชัยชนะด้วยการชี้ไปที่สนามหญ้าในลอนดอนสเตเดียมต่อหน้าแฟนบอลวิลล่านะครับท่าทางที่น่าจะส่งสัญญาณถึงความตั้งใจของเขาที่จะอยู่กับทีมของอูไนเอเมรี่ต่อไปนะครับแล้วก็เป็นประตู แล้วก็เป็นประตูให้ทางแอสตันวิลล่านะครับสามารถเอาชนะทางเวสต์แฮมไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับหลังจบเกมนะครับผู้สื่อข่าวได้สอบถามถึงอนาคตของยอนดูรานกับอูไนเอเมรี่นายใหญ่ของทีมนะครับก็บอกว่าไม่ได้รับประกันถึงสถานภาพสถานการณ์ในทีมนะครับประตูของจอนดูรานเนี่ยมีความสำคัญนะครับเขาก็มีส่วนร่วมกับเราหลังจากกลับมาจากการพักผ่อนนะครับซึ่งผ่านการลงเล่นทีมชาตินะครับแล้วก็มีข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายทีมมากขึ้นนะและแน่นอนนะครับหลังจากที่ทำประตูนี้ได้ผมเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเขาผมให้เวลาเขาในวันนี้สามสิบนาทีและเขาก็ทำประตูได้นะครับมีความสำคัญกับทีมของเราอย่างมากนะครับแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านะครับเขาจะอยู่กับเราต่อไปได้อีกหรือไม่นะครับแหมก็ตอบนะครับแบบกำกวมเหลือเกินนะนะครับกุนซือ อูไนเอเมรี่นะครับนักเตะที่บาดเจ็บนะครับลงเล่นกับอาร์เซนอลไม่ได้แน่ๆจะมีสามคนนะครับบูบาก้ากามาร่านะครับยังคงรักษาอาการบาดเจ็บที่เข่ายังรุนแรงอยู่นะครับทารอนมิงนะครับโหอันนี้ก็เจ็บยาวมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะเจ็บเอ็นไขว้หน้าทั้งคู่น่าจะกลับมาได้ช่วงเดือนตุลาคมนะครับโรบินโอเซนนะครับผู้รักษาประตูมือสามนะบาดเจ็บศีรษะยังไม่หายดีนะครับส่วนแมตตี้แคชแบ็คขวาที่ถูก ถอดนะครับก่อนจบเกมแปดนาทีนะครับก็มีการเจ็บต้นขาในนัดที่แล้วนะตอนนี้ก็กลับมาฟิตสมบูรณ์นะครับพร้อมลงเล่นได้นะครับล่าสุดวิลล่ามีการขายคาเมรอนแอชเชอร์นะครับกองหน้าที่เพิ่งซื้อมาจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อเดือนที่แล้วด้วยราคา สิบหกจุดหกห้า ล้านยูโรนะครับขายต่อให้เซาแธมป์ตันโอ้โหทำกำไรทันทีนะครับ สิบเจ็ดจุดหก ล้านยูโรนะครับได้กำไรเน้นๆนะครับ เก้าแสนห้าหมื่น ยูโรด้วยกันนะครับแหมเป็นการทำธุรกิจที่เรียกว่าซื้อมาขายไปนะครับแบบคล่องตัวเหลือเกินนะครับ ไปดูความพร้อมของทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลกันบ้างนะครับรองแชมป์ฤดูกาลที่แล้วนะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลเนี่ยพบกับวูฟในนัดเปิดสนามนะครับแล้วก็โหได้ประตูอย่างรวดเร็วในนาทีที่ ยี่สิบห้า นะครับจากบุกโยซาก้าเนี่ยเปิดบอลโค้งเข้าไปในกรอบเขตโทษให้กับไคฮาแวร์ตโขกประตูนะครับขึ้นเป็นประตูนะนำหนึ่งต่อศูนย์นะครับและ ไคฮาแวร์ตนะครับก็มาจ่ายให้กับบุกโยซาก้าในช่วงครึ่งหลังนะครับซัดเข้าไปด้วยเท้าซ้ายนะครับให้ทางอาร์เซนอลเนี่ยนะครับสามารถที่จะชนะนะครับเปิดบ้านชนะทางวูฟแฮมตันไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับโดยช่วงท้ายเกมก่อนหมดเวลาสามนาทีเนี่ยมีจังหวะที่มอสเกรานะครับไปฉกคนของกาเบรียลเยซุสคือแบบก็งงๆแล้วเอ๊ะทำทำไมนะนะครับแล้วเคซุสก็ไปผลักมอสเกราล้มลงนะให้เคซุสเนี่ยโดนใบเหลืองไปด้วยนะก็แปลกๆนะก็ยังงงกับประเด็นจังหวะนี้อยู่นะครับจบเกมไปด้วยสกอร์นี้นะสองประตูต่อศูนย์นะครับหลังเกมเนี่ยมิเกลเตต้าพูดถึงภาพรวมของทีมที่คว้าสามแต้มได้นะครับมีแง่ดีมากมายจากเกมนี้นะครับคิดว่าโดยเฉพาะครึ่งแรกเนี่ยเรามีฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งนะสร้างโอกาสได้มากมายนะครับโดยรวมแล้วการนำหนึ่งศูนย์เนี่ยมันไม่มากพอนะครับแล้วก็ต้องยกเครดิตให้กับวูฟด้วยที่พวกเขาเนี่ยโยนแรงกดดันบางอย่างมาให้เราพวกเขาบีบพวกเราเนี่ยจนพลาดเสียบอลง่ายถึงสองครั้งในพื้นที่ตรงกลางสนามทั้งที่เป็นจุดแข็งของเราอยู่แล้วนะครับเพราะเขาสร้างความไม่แน่นอนให้เกิดขึ้นกับทีมของเรานะครับแต่เมื่อซาก้าเนี่ยยิงประตูที่สองได้นะครับทุกอย่างก็ผ่อนคลายลงทำให้เกมนี้เนี่ยที่จะเจอกับทางแอสตันวิลล่าเนี่ยนะครับน่าจะนะครับมีนะครับเรื่องของกำลังใจที่ดีขึ้นด้วยนะเพราะว่าเปิดสนามมาได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับจากนั้นนักข่าวได้ถามถึงการบาดเจ็บของดูแคนไลท์ที่ถูกเปลี่ยนตัวออกนะแต่อาร์เตต้าบอกว่าไม่เป็นอะไรมากนะครับแค่ตะคริวกินเฉยๆเท่านั้นเองนะครับก็ตะคริวเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดจากช่วง pre-season นะครับที่ทางไรท์เนี่ยไม่ได้มีนะครับช่วงเวลาที่จะฟิตสมบูรณ์ได้สักเท่าไหร่เพราะมีเกมทีมชาตินะครับแล้วก็พักน้อยนะกลับมาร่วมกับทีมเนี่ยซ้อมก็ไม่ได้ยาวนานสักเท่าไหร่นะครับนักเตะที่บาดเจ็บนะที่ไม่น่าจะลงเล่นแน่นอนนะก็มีคิเรนทินี่แบ็กซ้าย hamstring ทาคิรุโทมิยาสุเจ็บเข่านะแล้วก็ยังมีเวลาอีกหลายสัปดาห์ในการฟื้นฟูนะครับทั้งสองคนเลยนะครับแล้วก็มีไฟบิโอเวร่าที่เจ็บสะโพกนะครับอันนี้อาจจะ ฟื้นทันนะครับคือเป็นตัวสำรองติดทีมไปอยู่นะครับ Head to Head ที่น่าสนใจของทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมาแล้ว สองร้อยสาม ครั้ง วิลล่าชนะ เจ็ดสิบเอ็ด อาร์เซนอลชนะ แปดสิบเจ็ด เสมอกันไป สี่สิบห้า ฤดูกาลที่แล้วเจอกันในลีก สอง ครั้ง วิลล่านะครับสามารถชนะได้ทั้งไปกลับเลยนะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะ ชนะที่ที่วิลล่าพาร์ค หนึ่งศูนย์ นะครับบุกไปชนะที่เอมิเรตส์ สองศูนย์ นะครับอาร์เซนอลเล่นเป็นทีมเยือนสามนัดหลังสุดชนะทุกนัดนะครับวิลล่าเสียประตูทุกนัดในห้านัดหลังสุดอาร์เซนอลยิงอย่างน้อยหนึ่งประตูมา สิบสอง เกมติดต่อกันแล้วนะครับวิลล่ามีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ สองจุดสามสอง ประตูต่อนัดในส่วนของอาร์เซนอลมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูเวลาเป็นทีมเยือนอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด ประตูต่อนัดนะครับนักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับวิลล่านะครับเป็นโอลิวัตกินกองหน้าทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบแปด ปีนะครับโชว์ฟอร์มได้ค่อนข้างดีในฤดูกาลที่ผ่านมาและการเล่นนะครับในศึกฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับตอนนี้นะครับยิงและจ่ายให้กับทางวิลล่าเนี่ยเยอะที่สุดแล้วนะครับลงเล่นฤดูกาลที่แล้ว ห้าสิบสาม นัด ยี่สิบเจ็ด ประตูกับอีก สิบสาม แอสซิสต์นะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ยบุกมายิงอาร์เซนอลที่เอมิเรตส์สเตเดียมด้วยนะครับไปทางฝั่งอาร์เซนอลกันบ้างนะครับบุกโยซาก้าปีกขวาทีมชาติอังกฤษวัย ยี่สิบสอง ปีนะครับเป็น Man of the Match ในนัดที่แล้วด้วยยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะผลงานฤดูกาลที่แล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีนะครับลงเล่น สี่สิบเจ็ด นัดยิงไป ยี่สิบ ประตูกับอีก สิบสี่ แอสซิสต์นะครับเป็นตัวหลักทางปีกขวาของอาร์เซนอลอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวขาดไม่ได้นะครับบุกโยซาก้านะแล้วก็มีช็อตในนัดที่แล้วเนี่ยมีเหมือนจะเจ็บเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าแหมรอดตัวไปนะก็สามารถที่จะพลิกฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับไม่ได้เป็นอะไรมากซึ่งเป็นตัวจริงที่คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นนะครับไปที่ทางแอสตันวิลล่ากันก่อนกันละกันนะครับ อูไนเอเมรี่เนี่ยน่าจะบุกแหลกนะเล่นในบ้านตัวเองนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเป็นนะครับเป็นการการันตีว่าทีมของเขาเนี่ยพร้อมในศึก ยู ซี แอล อยู่แล้วนะครับน่าจะเอาคะแนนในนัดนี้นะครับโดยนัดนี้เนี่ยนะครับน่าจะจัดตัวผู้เล่นไม่ได้ต่างจาก นัดที่แล้วนะครับที่เจอกับเวสต์แฮมสักเท่าไหร่นะครับน่าจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง นะครับผู้รักษาประตูตัวจริงเอมิเลียโน มาร์ติเนสนะครับอดีตเด็กเก่าของอาร์เซนอลนะอดีตมือสามนะนะครับแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์เอฟเอคัพด้วยนะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่กับวิลล่าเนี่ยนะครับหลังสี่คนแบ็คขวาเป็นแมตตี้แคชนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนใช้เอฟริคอนซ่าคู่กับปาตอเลสแบ็คซ้ายเป็นลูกาดิวนะครับกองกลางสี่คนทางขวาเลออนเบลลี่นะครับที่ฟอร์มดีมากๆในฤดูกาลที่แล้วนะฤดูกาลนี้จะเป็นอย่างไรต้องติดตามนะครับตรงกลางสองคนนะครับเป็นยูริเตเลมันครับยืนคู่กับอับดูนาน่าทางซ้ายเป็นกัปตันทีมจอห์นแม็กกินนะครับหน้าเป้านะครับสองคนนะนะครับน่าใช้เป็นจอห์นดูรานกับโอลิเวอร์กินนะครับให้โอลิเวอร์กินอาจจะยืนต่ำหน่อยนะครับดูรานยืนสูงขึ้นนะครับหรือสลับกันก็ได้นะสองคนเล่นในสไตล์คล้ายๆกันอยู่แล้วนะครับไปกันทางฝั่งแอสตันวิลล่าไปแล้วนะฮะก็ไปทางฝั่งอาร์เซนอลกันบ้างนะครับอาร์เซนอลเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าในฤดูกาลนี้อาร์เตต้าเนี่ยไว้ใจที่ใช้ไคฮาแวร์ตเป็นกองหน้าตัวเป้าไปอย่างแน่นอนแล้วนะครับแล้วก็ drop กาเบรียลเชซุสเป็นสำรองไปนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ แต่ก็มีสถิติอยู่อย่างนึงนะก็คือไคฮาแวร์ตเนี่ยยังไม่เคยทำประตูหรือแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมในการพบกับแอสตันวิลล่าแอสตันวิลล่าได้เลยนะครับในพรีเมียร์ลีกเจ็ดครั้งก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่เขาอยู่กับทางเชลซีนะครับแล้วก็มาอยู่กับอาร์เซนอลนะครับก็ไม่ไม่เคยที่จะเอ่อทำอะไรวิลล่าได้เลยเดี๋ยวต้องมาพิสูจน์กันในนัดนี้นะครับจะมาในระบบเดิมนะครับ สี่ สาม สาม นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับดาบิดรายานะกองหลังสี่คนแบ็คขวาเบนไวท์เซนเตอร์ฮาล์ฟสองคนนะครับคู่ดู คู่หูคู่เดิมนะคู่หูตูนางันนะวิลเลียมซาลิบาคู่กับกาเบรียลมากันเยสนะครับแบ็กซ้ายเป็นอเล็กซานเดอร์ชินเซนโกนะครับแล้วก็กองกลางสามคนดีแคนไลท์โทมัสบาเต้นะครับกลับมาคู่กันในเกมรับนะครับใช้มาตินโอเดการ์ดยืนอยู่หลังนะครับกองหน้านะครับแล้วข้างหน้าสามคนทางขวาใช้บุกโยซาก้าตรงกลางนะครับหน้าเป้าไคฮาแวร์ทางซ้ายกาเบรียลมาตินเนลลี่นะครับโอ้โหเป็นชุดใหญ่ชุดเต็มทีเดียวนะอาร์เซนอลนะครับทัศนะนัดนี้นะครับมองว่าอาร์เซนอลเนี่ยนะครับถึงแม้ว่าในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยจะนะครับมีนะครับในเรื่องของสถิติที่ไม่ดีกับในการเจอกับแอสตันวิลล่าคือแพ้ทั้งสองนัดเลยไปกลับแต่ว่าตอนนี้นะครับอาร์เซนอลเปลี่ยนไปแล้วนะอยู่ในทีมลุ้นแชมป์แน่นอนนะครับถ้าอยากจะขึ้นไปลุ้นแชมป์อยากจะนะครับมีโอกาสได้คว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับอาจจะต้องแสดงศักยภาพให้เห็นนะครับสามารถที่จะชนะทีมในนะครับระดับที่นะครับระดับสี่ของฤดูกาลที่แล้วอย่างวิลล่าให้ได้นะครับขออนุญาตทายผลว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะบุกมาเฉือนวิลล่าไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งนะครับหากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้นะครับของน้ำเพจไปดูบอลยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ เพจไปดูบอลนะครับการันตีออกทริปได้จริงมากที่สุดของประเทศไทยปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม และคาดการณ์ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วยนะครับเรามีประสบการณ์นะครับทั้งการเดินทางไปดูบอลด้วยตัวเองมากกว่า หนึ่งร้อย แมตช์นะครับฟุตบอลโลกไปมาแล้วนะครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับฟุตบอลสเปนนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับศึกชิงแชมป์สโมสรโลกเราก็ไปกันมาแล้วนะครับแล้วก็ทริปนี้นะครับจองกันมาทั้งหมด แปด ท่านนะครับใครยังลังเลอยู่นะครับยังไงเนี่ยสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับที่ ไลน์ แอท โก ทู สเตเดียม